สวัสดีนะทุกคนวันนี้พ
สวัสดีนะทุกคน
วจะมาเป็นแมงมุมนะทุกคน
ไปแล
วันนี้พวกอ้ยู่ในเกมที่ชื่อว่า
ว
Spider Army นะทุกคน ซึ่งเราจะมาเริ่มกัน แล้วเราก็จะแข่งกันว่าใครนั้นเป็นแมงมุมที่แข็งแรงกว่ากัน แล้วก็ใหญ่กว่ากัน มาเริ่มกันเลย มาอย่าเพิ่งนำดิ
พูดใหม่ดิพูดใหม่
ก็เราก็จะแข่งไงว่า
ไม่พอดีเสียงเพลงมันดังเมื่อกี้
เราจะแข่งว่า พวกเรานั้นจะแข่งว่าใครนั้นตัวใหญ่กว่ากันแล้วก็
ใช่แล้ว
แข่งเป็นแมงมุมแข็งแรงกว่ากัน ก็มาเล่นกันเลย โอเค
ไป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 
3 2 1เริ่ม โอเคมาแข่งกัน
อ๋ออันนี้คือเราต้องทำอะไรเนี่ย
ก็เราต้องกัด mosquito
อ๋อ
อุ้ยเราได้อะไรไม่รู้อ๋อเราจับแมงมุมเอ้ยหมายถึงเราจับยุงเราจับยุง ก็คือทุกคนเป็นแมง
เราได้ศพยุงมาแล้วเราเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่เรารัดยุงอยู่ก็เอาไปที่ฐาน
อ๋อเซล
เอาไปที่ฐาน
วินี่ไป
ซึ่งทุกคนเราต้องจับแมงมุมเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นเนื้อนะทุกคน
โอเคมา
เพราะเราต้องการอาหารนะทุกคนเพราะต้องการอาหาร ซึ่งเราก็ทำอย่างที่ดีนะ เพราะว่าการฆ่ายุงนั้นดีนะ เพราะว่า
อ๋อนี่เราอัปเกรดตรงนี้ได้แล้ว
ยุงมันจะกัด เพราะว่ายุงมันจะกัดตูดพวกเรานะทุกคน
อุ้ยดูดิดูดิ โหที่จับยุงโหน่ากลัวมากเลย
เฮ้ยเราตัวใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะมันดิ เราตัวใหญ่ขึ้นแล้วอะเราได้เนื้อมาเยอะมากเลยอะ
จริงเหรอ โอ้ไม่
อ๋อไปที่ warehouse
ฉันทำเหรอ
อ๋อไปเก็บไปเก็บยุงที่นั่นเหรอ หรือว่าอะไรอ๋อนี่ไง เป็น collection แมงมุมเหรอ เอ้ยหมายถึงเอ้ยพูดผิดนะทุกคนเป็น collection ยุงเหรอ โอเค เดี๋ยวเราต้องดู quest ก็คือกินอาหาร 20 อันนะทุกคน
โอเคมา
ตอนนี้เราแข็งแรงกว่าเธอ นี่ไง เพราะต้องเอาอาหารนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะลองจับ
ฉันเวลหนึ่งละ
นู เฮ้ย มันมีแมงมุมที่ต้องการความช่วยเหลือ เราช่วยละ เย้ เราปลดล็อกแมงมุมมาช่วยเราตัวหนึ่งอัมดี้ เราแข็งแรงขึ้นอ่ะ
เราต้องการอีกตัวนึงโอ้ยแหลก
อุ้ยง่ายมากเลยอะเรา one shot ยุงแล้วว่ามินดี้ เรา one shot ยุงแล้วเราจะไปจับหนู ทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้
อ๋อนี่คือหัวหน้ายุงใช่ไหมเนี่ยที่กินเนี่ย
แม่ยุงมั้งเราไม่รู้ เฮ้ยแต่ food dispenser อ๋อต้องไลค์
เดี๋ยวฉันเก่งกว่าเธอแล้วนะคุณ
เกม เก่งกว่าเราเหรอ เราเก่งกว่าเธอ
พูดอะไรถึงได้เป็นแบบนั้นได้ล่ะ
เรามีลูกน้องแล้วนะรู้เปล่าเรามีลูกน้องแล้วนะ
เออล่ะฉันไม่ลูกน้องเหมือนกัน
เฮ้ยเธอมีลูกน้องอีกตัวหนึ่งแล้วเหรอ สวยละ ถ้าเกิดเธอได้ลูกน้องที่เรามี เธอก็จะมีอยู่สองลูกน้อง เฮ้ยทุกคนไม่ได้การแล้วเรานั้นต้องแข็งแรงขึ้น โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะปลดล็อกอัปเกรดนะทุกคน
เราอัปเกรดทุกอย่างอะ
แผนของเรานั้นก็คือจะ one shot ยุง
โอเค
เราจะได้ทำเงินเยอะๆหมายถึงเนื้อเยอะๆนะทุกคน เราต้องจับยุง
โอเคมา
แล้วก็เอาไปป้อนให้แม่แมงมุมนะทุกคน ซึ่งเอ้ย มันมีคนต้องการความช่วยเหลือคน เย
โอเค้มา
เฮ้ย เรามีลูกน้องอยู่สองตัวแล้วอ่ะมันดี
ฉันมีอยู่สองตัวอยู่แล้ว
อ๋อ เราเต็มแล้ว มีลูกน้องอยู่สองตัว
แต่ฉันมีอยู่แล้วอะใช่ไหม
เธอมีลูกน้องอยู่กี่คน
สองไง
เฮ้ย เธอก็มีเหมือนกันเหรอ
ฉันมีตั้งนานแล้ว
โอเค โอเค เราอยากปลดล็อกลูกน้องแมงมุมเพิ่มนะ แต่เราคิดว่าเราจะต้องอัปเกรด damage อะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราขอดูก่อน
อ๋อต่อไปฉันต้องจัดการหนู
ซึ่งเราต้องดูด้วยว่า เอ้ย เราได้มาเยอะมากเลยอะเนื้อ
แมงมุมเต็ม
เราได้เนื้อมาเยอะมากเลยอะ
เท่าไหร่
50 เอ้ยหมายถึง8เนื้อมั้งเราไม่รู้แต่ตอนนี้เราจะจับ noob นะทุกคน
เคมาเราขายหนูกันไปดึงเราขาย มัน
เฮ้ยเราเจอ
ยุงกัน
แมงมุมอีกตัวนึงอะมินดี้ เรามีแมงมุมอยู่3ตัวแล้วเธอล่ะ
เหรอ
เออ
ฉันมีอยู่สามตัวเหมือนกัน
เฮ้ยมี quest ด้วยอะ เฮ้ยหนูพวกนี้แข็งแรงจังเลย เฮ้ยเฮ้ยมินดี้เธอยังอยู่ตรงนั้นเองเหรอ
อ่า
เราเจอ noob ที่แข็งแรงมากอะมินดี้
จริงเหรอ
Help me ใช่แข็งแรงมากเลยเธอลองมาสู้ดิ
อืม
ลองมาสู้กับ noob ถือดาบดิแข็งแรงเกิน
รู้แล้ว แล้วเขา
จัดการยุง เอ้ยหมายถึงแมงมุมจัดการ noob โอเค ตอนนี้ทีมแมงมุมของเราน่าจะแข็งแรงกว่าของเธอนะมินดี้
จริงเหรอ
เดี๋ยวเราขอขาย noob ถือดาบก่อน ตอนนี้จะเรียกได้ก็คือตอนนี้เรากำลังลงทุนนะมินดี้ ตอนนี้เรากำลังลงทุนอยู่ แต่จะงงว่าลงทุนกับอะไร ลงทุนอยู่กับอัปเกรดมินดี้
รู้แล้ว
อ๋อยิ่งศัตรูแข็งแรงรู้capture speed จะช้าลงหรือเปล่าทุกคน ซึ่งทุกคนสามารถเล่นเกมนี้ได้นะ มันชื่อSpider Army ซึ่ง เราต้องแข็งแรงขึ้นถึงจะจับศัตรูที่แข็งแรงขึ้นได้นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เธอยังอยู่ที่ฐานเธอเธอไม่ช่วยทหารแมงมุมเลยเหรอเฮ้ยเราได้เนื้อตั้ง50อันอะเยอะมากเลย ชีชเยอะจังเลยเยอะจังเลยเยอะจังเยอะมากเลยเฮ้ยเราเจออะไร
จริงเหรอ ได้
เฮ้ยเราเจอSpider Armor Shop อะเราสามารถซื้อชุดเกราะได้ เดี๋ยวนะเราช่วยแมงมุมตัวหนึ่งเพื่อนแมงมุมตัวหนึ่งเฮ้ยมินดี้เรามีแมงมุมอยู่3ตัวแล้วอะ เฮ้ยเราได้ Collector Spider เฮ้ยมินดี้เราซื้อชุดเกราะได้แล้ว
โอ้มันกินไปแล้วนี่ทำไมเราได้เนื้อกลับมา
ตัวเราซื้อชุดเกราะได้แล้วมินดี้
เราจะเก็บเอาเกรด50ดีกว่า
เราใส่ชุดเกราะยังไงนะเราใส่ชุดเกราะยังไง
ใครรู้วะ
เรางง เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะทุกคน กดไปที่ อ๋อเมื่อแมงมุมตายมันจะหายไปเมื่อลูกน้องแมงมุมอะ แต่ทำไมชุดเกราะเราใส่ไม่ได้
โอเคมา
ทำไมชุดเกราะ
วิ่งนิดเดียว
เราใส่ไม่ได้ อ๋อนี่ไงต้องไปปลดล็อก Spider Army หรือเปล่า นี่ไง ว่าแต่นี้เธอยังไม่ได้ปลดล็อกคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่อีกเหรอ เรางงว่าเราใส่ชุดเกราะยังไง ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ
ได้แล้ว
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพราะว่าในคลิปนี้เรานั้นจะเป็นแมงมุมที่แข็งแรงที่สุดนะทุกคน
ลองเนี่ย
ไม่หรอก they stop the cap เราอ่ะจะแข็งแรงที่สุด
เธอรู้เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ตอนนี้เรากำลังนำหน้าเธออยู่ ตอนนี้เราจะจับแมงมุม เฮ้ยมีหีบอะมีหีบเกิดอะ
จับแมงมุมเหรอ
ไอ้พูดผิดจับยุงมีหีบเกิดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนี่ไงหีบเกิดแล้วได้เนื้อตั้ง185อันแน่ ชีช เมดี้ถึงแม้ตอนนี้เธอใกล้ปลดล็อกด่าน2แล้วแต่ตอนนี้เราก็เก่งอยู่เหมือนกันนะเมดี้ตอนนี้เราก็เป็นแมงมุมที่แข็งแรงตอนนี้เรารวยกว่าเธออะแต่เธอนำหน้าเราเรื่องด่าน เฮ้ยเราได้เยอะมากเลยอะ
โอเค
นี่เราอัปเกรด capture speed เฮ้ยเรา one shot ยุงแล้วอะ
อีกนิดเดียว
เรา OP มากเลยอะเด้เรา one shot ยุงแล้วอะ เดี๋ยวเราอัปเกรดความเร็วเดินดีกว่า จะได้เดินเร็วขึ้นเพราะตอนนี้เราเป็น แมงมุมตัวจิ๋วที่เดินช้ามากเลยนะทุกคน เฮ้ยตอนนี้เธอมีอาหารเยอะกว่าเราอะ เราเอาแมงมุมออกจากทีมเรายังไงอะ bro เราแมงมุมชุดเกราะมันทำงานยังไงอะเรางงอะ แมงมุมชุดเกราะมันทำงานยังไง
เนื้อโคงดูนะ
เฮ้ยเราปลดล็อกด้านต่อไปแล้วเหรอ เฮ้ย
เย้
Bro, no cap, bro. เธอปลดล็อกด้านต่อไปแล้วจริงดิ
ใครมัน อันนี้ไข่ตรงนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยกองทัพแมงมุมเรานั้นแข็งแรงมากเลย
เอาแล้วจัดการพวกนี้
อ้าวแมงมุมตัวนี้ออกจากทีมยังไงอ๋อนี่ไงต้องกดตรงนี้ เออ delete จะ delete แมงมุมตัวนี้ bro เรา delete ยังไง delete
นี่เราได้ยักษ์มาแล้ว แซนยักษ์
เออ เธอปลดล็อกด้านต่อไปแล้วตอนนี้เรา delete แมงมุมไม่เป็น
เวลสี่อะ
อ๋อเราต้องเปิดเมนูปะ delete แมงมุมยังไง Bro, what the heck? เรา delete แมงมุมยังไง เมื่อกี้เรา delete แมงมุมยังไงตอนนี้
แคน กดค่ะ
อ๋อ คนข้างๆเหรอไม่อะ เรา delete แมงมุมไม่เป็นอ่ะอุ้ยมีหีบเกิดมีหีบเกิด
หยุดเดี๋ยวมันพัง
มีหีบเกิดมีหีบเกิดถึงแม้ตอนนี้เธอจะนำหน้าเรานำดีแต่ตอนนี้เรากำลังรวยกว่า
แคป
No cap, bro.
ค่ะ 9เองเหรอ
ไม่เรากำลังจะรวยกว่าเธอละ เราเน้นเงินเราไม่เน้น กดเราไม่เน้นแข็งแรงหมายถึงเงินมันก็หมายถึงอาหาร
มาจากของอะไร
หมายถึงอาหารมันก็ซื้อความแข็งแรงได้นี่ในเกมเนี้ยอาหารมันซื้ออัปเกรดได้เราจะได้แข็งแรงกว่าเธอไง เราปลดล็อกmutation คืออะไร เราได้อะไร เฮ้ยเราได้อะไร อ๋อนี่ไงเราได้อะไร อุ้ยอ๋อเราได้อุ้ยเราได้ของ OP อ่ะ Increase amount of spider army เออ เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันแต่เราเอาแมงมุมออกยังไงตอนเนี้ย Bro. No, no, no.
เคมา เดี๋ยวไปขายพวกยักษ์อะ แรกอะ
เราซื้อชุดเกราะเราซื้อชุดเกราะไปสองอัน เอาขอลิฟต์เข้าใหม่ก่อนนะตอนนี้บักกี้มากเลย
โหได้โคตรเยอะเลย
เลือกดีๆนะมินดี้เธอต้องใช้ฉลาดเหมือนเราเธอถึงจะเลือกอัปเกรดที่ดีได้ ในที่สุดแมงมุมหายไปแล้วแต่เราใส่ยังไงชุดก่อน
เฮ้ได้ละ
เราจะช่วยแต่แมงมุม collector เราจะช่วยแต่แมงมุมตัวเขียว ว่าไงมินดี้
ไหนเธอ
ข้างหลังเธอ
นี่เหรอ
มาไอตัวหน้ายิ้มตัวเนี้ย curse ดึง เดี๋ยวเราขอทำลายเนื้อก่อน
จริงๆแล้วถ้าเกิดฉันโดนแมงมุมนะแบบนี้ฉันกลัวมากเลย
ตรงนี้ฟาร์มได้ดีนะเนี่ย ซึ่งทุกคน เราแน่ใจอย่างแน่นอนว่าเราจะชนะ อุ้ยมีหีบเกิดสวย มีหีบเกิดอะ ไม่ได้การแล้วต้องรีบทำลายแล้วมีหีบเกิด หีบเกิดสำหรับทุกคนเหรอต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วมีอัปเกรดด้วยต้องรีบแล้ว ต้องทำลาย debris yes yes เราปลดล็อกแล้วมินดี้ เราปลดล็อกอัปเกรด point อะ
โอเคมา ฉันได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้ว
เราอยากปลดล็อก collector spider เดี๋ยวเราขอดูแป๊บ อ๋อต้องเลเวล4ก่อนถึงจะปลดล็อก
เธอยังเวล 3อยู่เลยเหรอฉันเวล4แล้วอะ
spider collector เลเวล4แล้วผมดิ
ดูตรงไหน
ถึงแม้เธอจะนำหน้าเราแต่เธอไม่ฉลาดเหมือนเราหรอก Yes
จริงเหรอ
จริง no cap bro เราฟาร์มอยู่จุดที่ดีอะตอนนี้มันดี
ครับ
เราเจออะไรอะโค้ด เราเจอโค้ดอะ เราเจอโค้ดอะมันดี เราเจอโค้ด yes เราได้อาหารมา15อันไม่ค่อยเยอะแต่ก็ได้เฮ้ยเราปลดล็อกอะไรอะเราปลดล็อกชุดเกราะ noob มินดี้เราปลดล็อกชุดเกราะ noob อะ
แต่ต้องบอกแล้วอ่ะ
อะไรคือแผนเธอตอนนี้บอกเรามา
ใครบ้าจะบอกเธอ เราไม่บอกเธอหรอก
bro แค่บอกมาเถอะ
ค่ะแล้วก็คือ เราจะอัปเกรดแต่ damage แล้วเราก็จะได้เงินเยอะมากขึ้น
เลือกให้ดีๆนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคฉันเห็นโค้ดแล้ว
เราจะอัปเกรดแต่ Collector Spider
CAMPS C
เราขอดู quest ก่อน กินอาหาร60อัน โอเค quest พรุ่งนี้ง่ายดีนะ เฮ้ยเธอปลดล็อกหีบเหรอ อ๋อ มันคนละหน้าจอกันหีบอะ
ฉันได้ฉันรู้เหมือนกันอะ
ดีสำหรับเธอดี แต่ตอนนี้ เรานั้นจะกิน เอ๊ะตอนนี้เรานั้นจะกิน
CAMPS
noob 6ตัว
CAMP
ตอนนี้เราจะกิน noob 6ตัวมันดิ เฮ้ยหีบเกิดอะหีบมัน broken มากเลยนะ เราจะอัปเกรดแต่ collector spider เดี๋ยวพิมพ์ไม่เป็นเหรอ เฮ้ยเราได้ mutagen ซึ่งจะมีประโยชน์มากสำหรับอัปเกรด แต่ไม่ใช่ primary upgrade ตอนนี้ เราจะเพิ่มdamage ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปอัปเกรด tycoon เราดีกว่า เราไปอัปเกรด tycoon เราดีกว่า เพราะทำไมเราทำ0 damage อะ ทุกคนก็ขอจบคลิปแค่นี้เจอกัน part ต่อไปนะว่าใครนั้นจะเก่งกว่ากันเราเป็นแมงมุมที่ใหญ่ยักษ์กว่ากัน
บ๊ายบาย